ต้นสำสาพอวัดกะออกดอกแล้วตัวนี้ ต้นหมากกระโดนกะล้นแล้วล้นหมดแล้ว ปงใบไม้ เป็นหย่อมหย่อม <laughs> พี่น้องเด้ ต้นปอเทืองที่พอวัดปลูกไว้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับ พ้อกันที่ทุ่งนาคือเก่าสำหรับมื้อนี้ครับ ยามมื้อแลงแสงแดดอ่อนๆครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงครึ่งครับ สี่โมงสี่สิบ ประมาณนี้ พอวัดก็มีโอกาสมาที่ทุ่งนาครับ มื้อนี้ก็ให้พี่แหลมอยู่บ้านครับ ปกติก็มานำกันแต่มื้อนี้ให้เราอยู่บ้าน มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง ก็เลยออกมาเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนาครับว่าเป็นจั่งใด ของที่ปลูกไว้เป็นจั่งใดขึ้นบ่ <laughs> ก็เลยมาเบิ่งครับ พอใจอยู่พี่น้อง อ่า ต้นข้าวโพดที่ปลูกไว้กำลังดีครับกำลังขึ้น ก็ปลูกไว้ก็เข้าอาทิตย์ที่สามแล้วล่ะ ใครอยู่งามอยู่ กับคงจะพอได้กินอยู่ครับ มื้อนี้ก็เป็น วันที่สามสิบ มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปลายเดือนมีนาคมที่ ปกตินี่ก็ หมากไม้ทางภาคอีสานเฮาก็ จะเริ่ม อ่า บางอย่าง ก็เริ่มได้กินหมากกินผลแต่บางอย่างก็ก็เลยช่วงหมากผลมาโดดแล้ว ตั้งเช่นมื้อนี้พอวัดก็มีโปรแกรมพี่น้อง โปรแกรมที่จะ อ่า มาเบิ่งครับ มาเบิ่งต้นจานที่หัวไร่ปลายนาครับ ว่าตอนนี้หมากจานมันแก่หรือยังครับผม ในปีนี้พอวัดจะ ลงต้นจาน อ่า ปีนี้จะไปลงที่คำหยาไซครับ ที่เป็นนาอีกทงหนึ่งเป็นนาของพ่อวัดที่อยู่บ้านหนองลุมพุก สำหรับทงนาตรงนี้ก็ เป็นบ้านโนนลังครับ เป็นคนละหมู่บ้านกัน อันนี้เป็นนาของพี่แหลม พ่อวัดก็เลยถือโอกาสมาเบิ่งครับว่า เอ่อ เม็ดของ หมากจานพี่น้องแก่หรือยัง ที่ปลายนาครับ ปีนี้ก็ลงปอเทืองไว้ อ่า เตรียมทงนาเลยครับนาตรงนี้ก็ลงไว้เตรียม แล้วก็จงไว้สองให้ไว้ปลูกข้าวโพดไว้กินครับ ก็บ่งามปานใดพี่น้องบ่งามปานใด แต่ก็ถือว่าก็พอได้กินอยู่ดอก คิดว่าสิใหญ่ ใหญ่ไปข้างหน้าอยู่ มื้อนี้ยามมื้อเว้นครับฝนฝนก็ตกสองรอบ แต่ก็ตกบ่หนักปานใดตกบ่โดนปานใดน้ำกำลังพอดีพอดีพี่น้อง มาเบิ่งสระน้ำ ก็พอได้กินปลาอยู่ดีล่ะ สงกรานต์ก็สิมากินปลาอยู่นี่พี่น้อง <laughs> ตอนนี้พ่อวัดก็ พาท่านผู้ชมย่างลงไปที่ทุ่งนาครับ บริเวณแถวนี้ก็มีต้นจานหลายต้นครับ มีสี่ห้าต้นเท่าที่มันเป็นดอกนี่นะ ถ้าว่าเป็นดอกก็จะ ประมาณสิบกว่าต้น เกือบยี่สิบครับ เป็นตาดีใจอยู่ที่พอยังเหลือ เพราะวัดมีแผนว่าสิปลูก ต้นจานให้หลายที่สุด ปีนี้ไปปลูกที่คำยาไซครับ เป็นการเริ่มต้น เพราะว่าก็เป็นคนที่ มักต้นจานหลายพี่น้อง ก็เลยอยากจะปลูกไว้เป็นการอนุรักษ์ แต่จะเป็นการอนุรักษ์แบบจริงจังจากน้อย ปลูกหลายจากน้อยพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งว่า หมากจาน ตอนนี้มันหล่นหรือยัง มันแก่ได้ที่หรือยังครับ จะได้มาเอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งซื่อๆยังยังบ่ได้เอาครับ จะมาเบิ่งว่าพอเอาหรือยัง หลังจากนั้นพ่อวัดค่อยสิมา เอาครับ แล้วก็จะพิจารณาว่า สิขึ้นเอาหรือว่าจะ ไปเบิ่งก่อนว่ามันหล่นหลายบ่ถ้าหล่นก็สิเจ็บ อ่าแถวนี้แหละครับแถวโคนต้นมัน ประมาณปลายเดือนมีนาคมถึง ต้นเดือนเมษายนปกติของทุกปีนะครับ อ่า หมากแก่มันก็จะหล่นช่วงนี้ ก่อนสงกรานต์ประมาณเล็กน้อย ก็เลยคิดว่ามันน่าจะ สมควรแก่เวลาแล้วล่ะก็เลยจะมาเบิ่งครับ ว่าเป็นตา ได้ย้อนบ่ เป็นตาเอาไปเพาะไปปลูกได้บ่ ถ้ามันโอเคก็จะเอาไปเพาะครับพี่น้อง ถ้าหมากมันลีบหลาย มันบ่ค่อยหลายปานใดก็สิไปซื้อเอาหาซื้อเอาพี่น้องเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่าจะ ปลูกต้นจาน ไว้ เป็นการอนุรักษ์ไว้ตรงทุ่งไร่ทุ่งนาของ เฮานะครับผมไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง เพราะวัดก็วางแผนไว้เป็นการปลูกจำนวนหลายๆเชิงท่องเที่ยวไปพร้อม ครับ มันก็เป็นพืชที่หาเบิ่งยากแล้ว แมงก็หลายหลายพี่น้อง ปอเทืองก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง เพราะว่าตอนที่ปลูกน้ำมันแล้งหลายครับ ใหญ่ขึ้นมาครับ ก็เป็น เบี้ยที่บ่ค่อยงามปานใดครับมัน เป็นเบี้ยที่ขาดน้ำ ฝนมาตกใส่ที่หลังครับ ต้นไม้ก็เลยเป็น คอลอคแลงสิครับพี่น้อง นาพอวัดเป็นนาที่เกียรติ ว่างปีที่แล้วพี่น้อง เขาก็พอได้กินอยู่ดอกแต่ว่าก็ยังบ่เป็นที่พอใจปานใด ก็เลย ปลูกปอเทือง เพื่อที่จะ ให้มันเป็นสารอาหารเป็นปุ๋ยธรรมชาติ เป็นปุ๋ยพืชสดพี่น้อง นี่ก็ถึง ถึงปลายนาแล้วล่ะ ต้นจานก็ มันครับพี่น้อง ต้องย่างไปเบิ่ง เสียดายบ่มีงัวมีควายแถวนี้ครับ หญ้ากำลังโป่ง ลมเย็นดีดีพี่น้อง ก็เป็นกำลังจะเริ่มค่อย <laughs> แสงแดดอ่อนๆสายลม พัดมา เบาๆเย็นสบาย แต่ยามมื้อเว้นว่าเป็นจั่งซี้ดอกร้อนหลาย ถ้าแม่นสมัยก่อนกับพี่น้องเอ้ย ข่อยจุดจีแล้ว เสียควายเต็มทงเต็มท่า ยามเนี่ย กุดจีลงดีดีตัวฝนตกอะ เบิ่งพี่น้องว่า หมากจานมันเป็นจังไดมันแก่หรือยัง โอ้เท่าที่เบิ่งพี่น้องมันแก่แล้ว เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วครับ นี่ก็เป็นปีแรกที่พ่อวัด จะมาสำรวจ ทุกปีก็บ่ได้สนใจหยังครับ บางหม่องก็ยังบ่แก่ตัวเนี่ย พี่น้อง เริ่มแล้ว เบิ่งข้างล่างดู ข้างล่างก็เริ่ม เริ่มล้นแล้วครับ ก็ต้องเบิ่งก่อนว่า มันเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์บ่ นี่พี่น้อง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เบามากเลย อันนี้เป็นเม็ดที่บ่สมบูรณ์ครับ เป็นเม็ดที่บ่สมบูรณ์ อ่าเบิ่งอีกก่อน โอ้เริ่มหล่นแล้วพี่น้องเอ๋ย ท่านพ่อวัดจะ เก็บรวมๆไปครับ ได้เท่าใดก็เอาพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง <laughs> ต้นจานต้นนี้ก็เป็นสีปกติของเขาครับคือเป็นสีส้ม เป็นสีส้มอมแดงตามต้นจานโบราณบ้านเฮาครับ แต่ต้นจานมันจะมีสองสีเด้มันจะมีสีเหลืองพร้อม แต่ก็เห็น บางท่านเพิ่นจะบอกว่า มันจะมีอีกสีหนึ่งที่ ที่ อยู่ทั้งอินเดียครับ อีกสีหนึ่งคือสีขาวว่าซั่น นี่พี่น้อง ห้าสิบห้าสิบพี่น้อง บางหมากก็เม็ดบ่สมบูรณ์บางหมากก็เม็ดสมบูรณ์ด้วย หมากของเขาจะอยู่บริเวณนี้ครับนี่ นิ้วโป้งพระวัด ตรงนี้จะเป็นแปรๆครับ เขาก็ต้อง อ่า เอาแบบรวบรัด แต่ธรรมชาติมันก็สิหล่นหมกดินไว้ครับ แล้วมันก็ค่อยเกิดออกมา แต่ว่าพอวัดจะเอาไปเพาะครับ เพราะว่าจะมีวิธีการอยู่ครับ มันสิเป็นอย่างไรก็คอยติดตามชมครับพี่น้อง เริ่มที่จะร่นบางส่วนครับแต่บางส่วนก็ยังเหลือทั้งต้น มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาเก็บพี่น้อง มาสำรวจเบิ่งซื่อๆมาเบิ่งว่ามันจะเป็นตาเก็บหรือยัง เพราะวัดว่าพอแล้วล่ะ เริ่มมาเก็บได้แล้วขั้นทันมันจะเน่าครับ ถ้าอันนี้ก็ไกลต้นจักหน่อยครับ ถ้าหมากใดที่ไกลต้น มันจะบ่ค่อยสมบูรณ์ครับเพราะว่ามันจะบ่มีน้ำหนัก ถ้าหมากที่มีน้ำหนักมันจะหล่นบ่ไกลครับ โอ้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็คงจะพอแค่นี้พี่น้อง บ่ได้ตั้งใจมาเก็บครับ มาสำรวจว่า พอเก็บหรือยังแค่นั้นพี่น้อง ก็เลยได้บ่หลายครับ มื้อใหม่ค่อยสิมาเก็บใหม่ครับ เม็ดมันจะอยู่ตรงนี้พี่น้อง เม็ดที่กาได้ อันนี้จะเป็นเป็นฝักซื่อๆ ฝักที่แก่แล้ว เพื่อความประหยัดเนื้อที่พี่น้อง คือสิกลับแล้วล่ะ มื้อใหม่ค่อยมาเก็บใหม่ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาเก็บใหม่ มาเอาเยอะๆเลย เก็บให้เยอะที่สุด ทำความฝันให้เป็นจริง กลับก่อนพี่น้อง คำหลายบ่ดีครับ มันมืด <laughs> มันเหลียวบ่เห็นหุ่งพี่น้อง ทุ่งนายามมื้อแลง เดือนสี่เดือนห้าพี่น้อง ยามแล้ง อันนี้เป็นเดือน เป็นเดือนห้าสำหรับปีที่มีฝนตก พอสมควรครับ ถ้าปีที่แล้งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ต้นไม้ต้นไรก็สิแล้งกว่านี้อยู่ พอตกมาปีนี้ ฝนดีครับ ฝนก็ตกหลายเที่ยวแล้ว ดอกไม้ดอกไร่ ดอกหญ้า พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ เกิดหลายครับ <laughs> ก็มีหลายคนชมอยู่ว่าบ่เห็นตากล้อง ESan reviews จักเทื่อ ก็โผล่มาเป็นบางคลิปครับ ถึงเมื่อย กลับก่อนพี่น้อง กลับบ้านนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> ค่ำแล้ว ได้เหงื่อหลายเม็ดอยู่ ได้ออกกำลังกายพร้อม <laughs> หาดอกพี่น้อง แมงกะเบียน้อยหลายหลาย บรรยากาศดีมากเลย เพราะว่าก็ได้มาบ่หลาย ได้มาก็ ประมาณ สามสิบสี่สิบฝักนี่แหละครับพี่น้อง ที่มันหน่อยเพราะว่าเพราะวัดหักหักฝัก เอาเฉพาะตรงที่เป็นเมล็ดครับ แล้วพอวัดจะเอาไปแช่น้ำ เราก็เฮ็ดกระบวนการครับ ในการเพาะ ทดลองเพาะครับว่าจะเป็นอย่างไร ขึ้นไปนี่ก็จะไปเก็บผักกระถินไปให้แม่เฒ่ากินครับ ฝนตกมื้อนี้ก็คงจะ พวกเพี้ยพวกหยังคงจะบ่มีแล้ว เป็นไรพี่น้องบรรยากาศยามแลง กับคนหล่อๆหน้าตาดีๆ สิลงจังใดมัน พี่น้อง คนรอจะลงแล้ว พี่น้องเพราะว่าจะเก็บผักกระถินไปฝากแม่เฒ่ากันครับ <laughs> เดี๋ยวจะว่ามานาแล้วบ่ได้ย้อนพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับสำหรับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับเด้อ เอ่อพอวัดสิพาไปใส่นั่นก็ติดตามกดติดตามไว้ครับผม มื้อนี้สวัสดีครับทั้งเมยทั้งเซาพี่น้อง